สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยขอหยุดเรื่องของเหรียญอีกสักวันหนึ่งนะคะ เรามาดูผลประโยชน์ของ ลูกหว้ากันนะคะ เพื่อนๆรู้จักกันไหม ลูกหว้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกหว้าเป็นผลไม้บ้านๆนะคะ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์คุณค่า ทางโภชนาการมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ลูกหว้า พี่จอยคิดว่าถ้า อยู่ในเมืองอาจจะไม่มีให้ได้รับประทานแล้วนะคะ ลูกหว้าส่วนมากจะพบเจอบ้านนอกนะคะ บ้านนอกคอกนาก็จะมีบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ก็หายากมากๆแล้วนะคะแต่พี่จอยโชคดีทุกปีพี่จอยได้ทานนะคะ ได้ทาน ลูกหว้าแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาจะมีปลูกไว้นะคะ เขาจะมีปลูกไว้แล้วก็เขาก็เก็บไปขายนะคะ พี่จอยก็จะได้กินทุกปีนะคะ ลูกหว้าเป็นผลไม้ ที่เมื่อสุกจะมีผลเป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีม่วงเข้มนะคะ คล้ายๆกับ องุ่นรสชาติก็จะออกหวานนะคะ แล้วก็มีรสฝาดฝาดเล็กน้อยนะคะ ก็จะนิยมนำมาแปรรูปนะคะ มาแปรรูป เป็นน้ำลูกหว้า เป็นเยลลี่หรือว่าแยมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกหว้านะคะ มีสาร ต่อต้านเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นสารกลุ่ม มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ต้านฤทธิ์ของสารก่อมะเร็ง โดยพบว่าสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งลำไส้นะคะ มะเร็งช่องปาก และก็มะเร็งเต้านมได้ด้วยนะคะ ลูกหว้ามีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกเป็นใบนะคะ เราก็เอาใช้ทำเป็นยาอมได้แก้ปากเปื่อยลิ้นคอมีเม็ดนะคะ ใบและเม็ดหว้าก็ใช้แก้บิดมูกเลือดท้องเสียได้ด้วยนะคะ เรียกว่าครอบจักรวาลเลยทีเดียวนะคะ ได้ทั้งต้นทั้งใบทั้ง ได้ทั้งต้นเลยนะคะ มีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ ใบก็ทานได้นะคะ ผลสุกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นมุกสีม่วงดำนะคะ แล้วก็วันนี้พี่จอยก็เอามาทานคลุกใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ พริกป่นเกลือนะคะ จะแบบนี้เลยเอามาคลุกคลุกคลุกทานนะคะ ทุกปีพี่จอยสามารถที่จะทานสดๆหรือว่าทานคลุกพริกเกลือก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เขาจะนำมาทำไวน์ได้ด้วยนะคะ ยอดอ่อนก็เอามาทำ เอามาจิ้ม น้ำพริกได้นะคะ ประโยชน์ของลูกหว้ามีมากมายเลยนะคะ ยกตัวอย่างคือ1นะคะ ลูกหว้าก็จะ อุดมไปด้วยธาตุเหล็กนะคะ มีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันได้ด้วยนะคะ แล้วก็2นะคะสรรพคุณของลูกหว้าผลดิบก็ช่วยอาการท้องเสียได้นะคะ3สรรพคุณของลูกหว้ามีผลสุกรับประทานแก้อาการท้องร่วงอาการบิดนะคะ4ใช้รักษานะคะใช้รักษาอาการบิดมูกเลือดท้องเสียนะคะ5นำมาใช้เป็นยาอมยากวาดคอแก้ปากเปื่อย แก้คอเปื่อยได้นะคะ6อาการ น้ำลายเหนียวข้นนะคะ7ช่วยรักษาเบาหวาน นะคะ ก็ใช้ใบนะคะ และเมล็ดหว้านะคะ ก็รักษาเบาหวานได้ด้วย ลูกหว้ามีสรรพคุณช่วยชะลอความแก่และความเสื่อมของเซลล์ได้นะคะ นี่แหละคือพี่จอยชอบ <laughs> ที่ชะลอความแก่นะคะ ช่วยบรรเทาอาการวัณโรคนะคะ คนที่เป็นโรคปอดนะคะ เอาลูกหว้าไปตากแห้งนำมาบดให้ละเอียดนะคะ ก็รับประทานประจำจะช่วยบรรเทาอาการให้ดีขึ้นนะคะ ข้อที่10ช่วยรักษาโรคหอบหืดนะคะ ไม่ว่าจะแพ้อากาศนะคะ เป็นหอบเป็นหืดก็นำผลหว้าสดมาต้มกับน้ำดื่มได้เลยนะคะ บรรเทาอาการนะคะ ข้อ11ช่วยลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจเส้นเลือดอุดตันในสมองได้ด้วยนะคะ ข้อ12รู้ว่ามีส่วนช่วยต่อต้าน การเกิดมะเร็งนะคะ ข้อที่13ช่วยในการย่อยอาหาร ด้วยการเพิ่มการหลั่งน้ำดีน้ำย่อยต่างๆได้ด้วยนะคะ ข้อ14ช่วยป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ข้อที่15ช่วยยับยั้งเชื้อ อีโคไลนะคะ ข้อที่ 16 ช่วยลดการจับตัวของลิ่มเลือด ข้อที่ 17 มีฤทธิ์ในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ ข้อที่ 18 ใบและเมล็ดลูกหว้านำมาตำให้แหลกแล้วใช้รักษาโรคผิวหนังได้ด้วย ข้อ 19 นะคะ ใบและเมล็ดหว้านะคะ เมื่อนำมาต้ม กับน้ำตาลนำน้ำที่ได้มาล้างแผลเน่าเปื่อยได้ด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 20 น้ำจากลูกหว้าถือเป็น1 ใน 8ของน้ำปานะที่พระพุทธองค์ทรงมีพุทธานุญาตแก่พระภิกษุนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยเนาะคะ ข้อที่ 21 ยอดอ่อนของลูกหว้าก็นำมารับประทานเป็นผักสดได้ ประโยชน์ของลูกหว้าผลสุก นิยม นำมารับประทานเป็นผลไม้ และใช้ทำเป็นเครื่องดื่มหรือว่าไวน์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญลำต้นของลูกหว้าสามารถที่จะ นำมาใช้ปลูกสร้างบ้านเรือนได้ด้วยนะคะ รู้ประโยชน์แบบนี้แล้วต้องหามาทานกันแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ลูกหว้ามีประโยชน์มากมายเลยนะคะ พี่จอยโชคดีนะคะ ได้ทานลูกหว้าทุกปีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ คลุกพริกเกลือนะคะ ทานอร่อยมากๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าอร่อยจริงๆนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ ช่วงนี้พี่จอยโชคดีนะคะ หน้านี้นะคะ ช่วงเดือน เมษานะคะ เดือนเมษาจะมีลูกหว้าให้เราทานแบบนี้เลยนะคะ ประโยชน์มากมายนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกลิ้งให้กับพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า ไปค่ะ ไปทานลูกหว้าด้วยกันนะคะ ประโยชน์ของลูกหว้าเยอะมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ